ปวดหัวเขาคัดปวดดิ้วดิ้วแล้วหัวเขาอะจ้ะไปไหนไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้อะ
ไอ้หัวเข่านี่แหละมันเดินแล้วมันเดินลำบากเรียกว่าโอ้โหเดินแทบไม่ได้เลยอ่ะ มันปวดจนเดินไม่ได้กลางคืนนี่นอนนี่ปวดเลย
ตอนนั้นแย่มากเลยอ่ะขาก็บวมอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาเลยอ่ะไปหาหมอ หมอบอกว่าให้ผ่า
ข้อเนี่ยมันปวดตรงนี้หัวเข่ามันไม่มีแรง ก้าวขาไปแล้วไม่ ไปไหนไม่ได้
เป็นเนี่ยโรค ไขข้อเนี่ยโรคเกาต์อะไรเนี่ยเดินไม่ได้เลยลุกขึ้นเดินไม่ได้เลยนั่งห้องน้ำยังนั่งไม่ได้เลย
อายุหลาย สงสัยน้ำหนักตัวเราจะเยอะหัวเข่ามันคัดมันปวดแล้วก็มันกระบวมแล้วมันจะมีเสียงรันแดด นักขึ้นปวดจะลุกบ่ไหว เดินกับเหมือนคนพิการอ่ะ
การเกิดโรคกระดูกเสื่อมนะครับส่วนใหญ่เกิดจากการเสื่อมของร่างกายนะครับโดยเสื่อมตามอายุนะครับหรือว่าการโภชนาการที่ไม่เหมาะสมสมุนไพรที่ช่วยเรื่องของการเกิดโรคข้อกระดูกเสื่อมนะครับตัวแรกเลยก็คือตังกุยตัวตังกุยเนี่ยจะมีสารสำคัญก็คือไฟโตเอสโตรเจนนะครับหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงที่ได้จากธรรมชาติจะช่วยในเรื่องของการลดความเสื่อมของแคลเซียมจากร่างกายยังมีในเรื่องของผักแพรวพบว่าผักแพรวเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมถึง390 มิลลิกรัมนะครับสูงเป็นอันดับ2ยอบ้านนะครับหรือว่าโนนี้เนี่ยตัวนี้จะเป็นสาร antioxidant นะครับซึ่งจะช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่างๆของกล้ามเนื้อนะครับและก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือขิงมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการลดการอักเสบ
เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติโพชงทรงคุณค่าจากสมุนไพรธรรมชาติระดับโลก 32 ชนิดการันตีด้วยเสียงตอบรับจากผู้ดื่มทั่วประเทศ
โพชงเนี่ยดี คือเราไปไหนได้อะคล่องแคล่วจะทำงานบ้านงานอะไร
ลูกก็มาแนะนำเครื่องดื่มเนี่ยกินไปหัวเข่าไม่เจ็บแต่นี่มันดีขึ้นเยอะ
พอกินหมดขวดดีขึ้น แบบเหมือนกับเหยียบพื้นเหยียบอะไรได้เลยค่อยๆเดินได้แล้ว
ไปเจอไอ้โพชงครับพอกินตัวนี้แล้วมันดีขึ้นทุกวันความปวดมันลดลงลดลงคือเรา ไม่รู้สึกปวด
ดื่มไปแล้วมันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเดินไปไหนก็คล่องแคล่วดี
ก็หายปวดขาหายปวดบ่ปวดแล้วมันก็บ่มีอะไรเป็นปัญหา
หายปวดเพราะอะไรคะ
เจอน้ำสมุนไพรโพชง
สุขภาพดีมีได้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติโพชงขวดเดียวจบครบทุกปัญหาสุขภาพ